สมาชิกชมรมจักรยานรฟท.พร้อมด้วยแฟนเพจเกือบ หกสิบ ชีวิต นำจักรยานคู่ใจขึ้นรถไฟขบวน หนึ่งสามห้า จากสถานีกรุงเทพ มุ่งหน้าไปยังมวกเหล็กสระบุรี กายพร้อมใจพร้อมกับทริปออกต่างจังหวัดครั้งแรกของชมรมจักรยานรฟท.และเป็นครั้งแรกที่ชมรมเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมสนุกและสัมผัสบรรยากาศการนั่งรถไฟไปท่องเที่ยว
ทริปแรกของชมรมจักรยานรถไฟนะครับที่ เชิญชวนประชาชนทั้งประเทศมาร่วมเล่นเกมสนุกว่า คุณอยากเห็นเอาจักรยานขึ้นรถไฟในชีวิตประจำวันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนเข้ามาตอบเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเราก็ได้สมาชิกเข้ามาเพียงแค่หกสิบท่านเท่านั้นที่จะขึ้นรถไฟมา ด้วยการเดินทางทางรถยนต์เนี่ยมันคล่องแคล่วมากขึ้นนะครับแต่ก็คิดว่าสักวันหนึ่งครับด้วยด้วย พาหนะ จักรยานเนี่ยเป็นเป็นทางเลือกของประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนก็กลับมาหันใช้จักรยานมากยิ่งขึ้นรถไฟก็เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งที่จะสามารถที่จะนำพาจักรยานและประชาชนเข้าไปท่องเที่ยวได้อีกอย่างคือสองข้างทางเนี่ยผมคิดว่ามีธรรมชาติมากมายที่ให้ประชาชนได้เห็น ครับ
ระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรจากสถานีรถไฟมวกเหล็กไปยังน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ไม่เหนื่อยมากนักสำหรับการปั่นในเวลา สี่สิบ นาที นักปั่นเติมพลังด้วยธรรมชาติสองข้างทาง น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนักปั่นใช้เวลาสั้นๆ ผ่อนคลายความอ่อนล้า ให้ลมเย็นๆจากธรรมชาติช่วยบำบัด ควบคู่ไปกับการแชะภาพที่ระลึกกับทริปแสนรื่นรมนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องมื้อนี้ฝากท้องกันที่ครัวไร่กุสุมา กับเมนูบุฟเฟ่นานาชนิด เติมพลังให้นักปั่นก่อนที่จะอิ่มท้อง
กินแต่ผัก
แล้วก็ควงสองล้อคู่ใจออกเดินทางท่องโลกแห่งธรรมชาติกันต่อ
การมาปั่นกับ ชมรมรถไฟเป็นครั้งแรก รู้สึกว่าเออมีการดูแลดี มีสตาฟดูแลตลอดเส้นทางครับผม อาหารการกินครับ
การดูแล service คือประทับใจเลยอ่ะคือคือคือดูแลต้องบอกว่าแบบอยากมาอีกอ่ะอยากมาอีกนะคะว่าดูเป็นครั้งแรกที่มาก็ประทับใจเลยถือว่าดูแลดีมาก
มามวกเหล็กทั้งทีหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ไม่ควรพลาด คือฟาร์มโคนมขององค์การส่งเสริมโคนมแห่งประเทศไทยหรืออสค กับบรรยากาศแบบคาวบอย ฟาร์มโคนมบนผืนดินกว้างใหญ่ สนุกสนานกับกิจกรรมเยี่ยมชมกระบวนการผลิตนม ไปพร้อมๆกับการผ่อนคลายความเมื่อยล้าจากการปั่นอีกรอบ แถมท้ายด้วยการซื้อของฝากของที่ระลึกติดไม้ติดมือกลับบ้านอย่างสุขใจ แดดร่มลมตกดวงอาทิตย์เริ่มอ่อนแสง เหล่านักปั่นออกแรงกันอีกรอบ บนระยะทางสั้นๆ สี่ กิโลเมตร จากอสค กลับไปยังสถานีมวกเหล็ก มุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานคร ปิดฉากความสนุกสนานของทริปแรกด้วยอาหารมื้ออร่อยบนขบวนรถไฟ โบกมือลาแสงสุดท้ายของวันไปด้วยความประทับใจของสมาชิกชมรมจักรยานรถไฟไทย และผู้ร่วมสนุกถึง หกสิบ คน
เราจะกลับมาเป็นความหวังของประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่ง
เราจะกลับมา เราจะกลับมา พร้อมกับความยิ่งใหญ่ อีกครั้ง